เป็นสิ่งจำเป็น ต้นตอของเงินเฟ้อคืออะไร คือราคาพลังงาน เคยมีคนบอกว่าทำไมถึงไม่หยุดยั้งเรื่องของค่ากลั่น เรื่องของค่าการตลาด เขาบอกว่าทำไม่ได้ไม่มีอำนาจ ผมจะบอกให้ว่า คนในปตท.รู้ดี ว่ากระทรวงการคลังถือหุ้นใหญ่ ไม่ต้องให้กระทรวงไม่ต้องให้รัฐบาลบอก คุณต้องคิดเอาเองว่าในอดีตนั้นคุณได้กำไรไปเท่าไหร่ เป็นแสนล้าน ทำไมคุณไม่สามารถลดค่ากลั่นด้วยตัวคุณเอง ตัดเนื้อตัวเอง เพื่อประชาชนส่วนใหญ่ ค่าการตลาดลดไม่ได้เลยเหรอ คุณจะไปทำการตลาดอะไร ถ้าคุณคิดเป็น คุณก็เอากำไรที่มีในอดีตที่สั่งสมไว้เนี่ย มาช่วยชั่วคราว ให้คนเขาสบายขึ้น น้ำมันขึ้นอย่างนี้เนี่ยทุกอย่างมันแพงหมด แล้ว บริษัทได้อะไร บริษัทนี้ไม่ใช่ของฝรั่ง กระทรวงการคลังถือหุ้นใหญ่ กรรมการที่นั่งอยู่กระทรวงการคลังเต็มไปหมด ทำอะไรกันอยู่ บอกให้ผู้บริหารปตท.ตั้งแต่ยุคก่อนแล้ว ว่าปุ๋ยสั่งตัดทำซะ เพราะว่าคุณใช้ได้เลยคุณทำได้เลย เพียงแค่ว่าคุณต้องนำเข้าบางตัวเข้ามา ถ้าคุณทำปุ๋ยสั่งตัดได้ เฉพาะยางเลย ชาวนาเกษตรกรมันก็มีคนช่วย ล่ากันจนป่านนี้ อย่าว่าแต่สั่งตัดเลย ความคิดก็หายไปแล้ว ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง